สองตัวบนล่างหกงวดรวดครับผมครับกราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ทำคลิปนอกสถานที่ก็มีอุปสรรคนิดนึงครับผมครับ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตรนะครับ เอามารวมกัน แล้วก็เอา มาวินเป็นตัวเลข สองตัวบนล่างนะครับสูตรนี้ สูตรนี้ผมใช้มานานนะครับ นานมากหลายปีนะครับสูตรนี้ แต่เขาเดินมา หกงวดติดต่อกันแล้วนะครับก็เลยอยากนำเสนอให้พี่น้องได้รับชม ครับผม หนึ่งศูนย์หก เจ็ดศูนย์ สูตรนะครับ สูตรแรกนะครับ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างนะครับ สูตรที่สองหลักร้อย บวก สิบล่างหน่วยล่างนะครับสูตรที่สามก็คือ หลักร้อย ลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งนะครับ สูตรที่สี่นะครับ ก็คือหลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่ครับผม หกบวกเจ็ด เท่ากับ สิบสามนะครับได้สาม สี่นะครับ สูตรที่สอง เอ่อ ถ้าตามสูตรผมทำจนชินก็คือหลักร้อยนะครับหลักร้อยลบหนึ่งลบหนึ่งนะครับหลักร้อย ก็คือหนึ่ง ก็ได้ ศูนย์ เก้านะครับ แล้วก็ หลักร้อยบวกสิบหน่วยล่างครับผม หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกศูนย์ได้ แปดเหมือนเดิมนะครับได้แปดแล้วก็บวกหนึ่งอีก เป็นเก้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่นะครับ หลักหน่วยบนบวกเจ็ดคงที่ หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสี่เอ้าไม่ได้ดูเลย ขออภัยครับ เออ แล้วก็รวมตัวเลขนะครับ ก็ได้ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้านะครับ ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า อืมก็สวยอยู่นะครับ อ่า อืมสวย ลมพัดครับ หาตัวเด่นนะครับโอ้โหสูตรนี้มีเด่น สามตัวก็คือ สามชนกันสองสูตรสี่ชนกันสองสูตรเก้าชนกันสองสูตร สาม สี่ เก้า นะครับ สาม สี่ เก้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด สี่ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สาม เก้า อืม ถ้าเลขห้าตัวถ้าวินก็ได้แค่สิบชุด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด กันนะครับกัน กันเลขสอง ผมผสมสูตร สูตรครอบจักรวาล หลักหน่วยบนบวกหกนะครับ ก็คือสอง สองกับสาม สามมีแล้วกันสอง เด่น อืม เก้า สอง สี่ สอง สาม สองกันนะครับ ชนล่างก็คือ สี่ เก้า ชอบส่วนตัวครับผม คลิปนี้ดูเหมือนไม่สมบูรณ์นะครับแต่ก็ไม่สมบูรณ์นั่นแหละครับ ต้องกราบขออภัย บางทีผม ไม่ สนใจ วิธีทำ ผมสนใจที่ผลลัพธ์มากกว่า แต่ถ้าทำดีกว่านี้ก็คงดีครับผม พูดแล้วเตะเขาโกจะคล้องครับพี่น้องครับ ท่านพอใจผมก็จะพูดท่านไม่พอใจผมก็จะพูด ผมชอบสี่เก้าครับ อ่า พี่น้องก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยก็ดีนะครับเนาะ จังใดก็กราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ชอบส่วนตัวครับผมล่างสี่เก้าหกเก้า แต่สูตรนี้ไม่มีหกนะครับ ชนเด่นที่สี่กับเก้านะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็ เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็ คำนวณตามสูตรครับผมครับ แต่สูตรนี้นะฮะเขาเดินมาแล้วนะฮะหกงวดนะครับอุ้ยอุ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมครับ นี่นะครับสูตรพี่น้องแคปเลยนะครับ แคปสูตรเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมทำทุกหุ้น ทุกหวยบนโลกใบนี้นะครับ บางทีเทียบชนเนี่ย ชนกันสามสูตรเนี่ย ผมฟันตัวนั้นเลยครับ คือสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวสี่สูตรเนี่ย ถ้าชนกันสามตัวผมฟันเลยครับส่วนมากเขามาครับ สูตรนี้ผมชอบมาก นะครับ สี่สูตรเนี่ยผมชอบมาก แล้วผมใช้รวมกัน เป็นสูตรเดียว คือสี่สูตรนี้รวมกันเป็นสูตรเดียวนะครับหาผลลัพธ์ออกมานะครับ เลขห้าตัวผมก็ชอบสูตรนี้ผมเคยทำได้เลขสี่ตัวเมื่องวดวันที่สามสิบธันวาปีไหนไม่แน่ใจ ได้สองสามสี่ ออกออกสองสามสี่นะครับบนตรงนะครับ สูตรนี้นะครับแล้วผมเคยได้เกาหลี สามตัวบนล่าง นะครับได้สามตัวบนสองตัวล่าง ถ้าเลขชนกันหลายๆสูตรเนี่ย ติดเบิ้ลติดหามตามสูตรครับผม พี่น้องก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ จริงๆก็ชน สาม สี่ เก้านะครับแต่ผมชอบเลขสี่นะครับอาจจะติด ไว้นะครับสาม เก้า สี่ สามอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือ เด่นนะครับ สาม สี่ไปไหน อันนี้สาม เก้าก็ตัวรอง เอาสี่ สามไม่ได้วินเหรอ นี่ นะครับ ที่ผมวงวงไว้นี่เน้นล่างนะครับผมเน้นล่าง ครับผมครับกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุขคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ